เลขบัตรประชาชนของทุกคนนะครับอาจารย์มันบอกอะไรเราบ้าง
ตัวเลขที่หนึ่งคือช่วงวัยศูนย์ถึงยี่สิบในหลักที่สอง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ
อ่าถัดไปก็ต้องเป็น สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ อย่างนี้ไหม
ถูกต้องแล้วก็
แล้วก็ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ
อ่า
แล้วก็ แปดสิบเอ็ดถึงร้อย ประมาณนี้มันก็คือเป็นห้าหลัก
ถูกต้อง อ่า
ห้าช่วงอายุอ่า
แล้วคำถามที่บางคนถามว่าบั้นปลายชีวิตหนูจะสบายไหมต้องดูเลขอะไรก็ตั้งแต่เกษียณเลขเกษียณเป็นต้นไปก็ได้
อื ม
ตั้งแต่หกสิบไปจนถึงหนึ่งร้อยก็ได้
ครับ
ก็จะเห็นภาพรวมคร่าวๆของชีวิตว่าตอนจบเนี่ย
ประมาณไหน
ชีวิตของคนคนนี้มันประมาณไหนจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งในตำแหน่งสุดท้ายนอกเหนือจากบอกช่วงท้ายของชีวิตได้แล้วเนี่ยกำลังบ่งบอกข้างในเราเรามีความสนใจใคร่รู้
ครับ เรื่องอะไร
เรื่องอะไรผูกพันกับเรื่องอะไรเพราะว่าเลขนี้มันชิดตัวเรามากที่สุดด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตำแหน่งสุดท้ายสำคัญมาก
ก็จะบ่งบอกจิตใจข้างในเราว่าเราสนใจเรื่องอะไรเหมือนที่อาจารย์ภัสต์บอก
ใช่
อ๋อ
รวมถึงสิ่งนี้จะนำเราไปสู่อะไรก็ตำแหน่งสุดท้ายเหมือนกัน
อืม